ไช้สบายดีมาเบิรงหมักอะโวคาโดปักสองอะโวคาโดอะโวคาโดคนเนี่ยอะโวคาโดปักใาล้พันยังสาวพันผืนบานอะโวคาโดพันผืนบานพันผืนบานมาเลยวะนี่๋อโลเท่าไหร่นยกาโลตมเเ ตัวนี้นันก่ใหญ่เยหน่วยใหญ่ซีซีฟหน่วยน้อยโลซานฟิสโอ้โหหน่วยบักใหญ่เลยตัวนั้นนะหน่วยบักใหญ่เลยนี่นะนี่ก็เป็นพันพื้นบ้านโอการดเอากลางๆที่หน่วยใหญ่กว่านี้ คิ้วเคี้ยวแบบนี้เอาไปจิกมือมันยังสูงทันทียังแข็งๆคประมาณสามบาทสามบาทเนาะทัน,นที่แบบอ่อนๆอในระดัประมาณหนงเอื้อนโอ้ขนานอ่อนในอยนึงเอื้นมันคือได้กินแล้วว่ะทันแบบแข็งๆแ,แ,แบบนี้ประมาณทีหาหมูเราเอาไปไก่แบบว่าถ้าเราก็ไปไก่เ่าคือว่ามันอ่อนๆเป็นเมื่อไหร่ถ้าเอาไปไก่เอาแบบได้ดีเราบเอามันมีซุกเคี้ยวแหละก็บแกงอันนี้มันจะ หน่วยนี้สุกเคี้ยวหน่วยนี้นะเะเสแซบเด้อทุกคนเะเสแซบเด,ด้ออะโวคา,าโดอะโวคา,าโดปากซองแท้ๆอะไรนี่นะนี่ปากซองลักที่เท่าไรนี่สี 42, ่สิบสองเห็นเหรอกักสี่สิบสองเด้อดถุนเป็นของตัวหน่วยไงยนี่คันผื่นบาน อืม่ยค่ะใจดีแฮะตัวตัวนี้ตัวนี้มันจะโบว์โบมานแห้ง่จะแสบอยู่ตัวนี้เปลือกบางตัวนี้เปลือกบางก็เนี้ยการผืนบานดกันเนาะเม่ยค่ะใจดีแฮะไอซี <c ười> <c ười> อืมอันนี้ก็จะแสบโบมัานบานเนี่ยแสบ แต่ละตนมั่นทีแบบโลศาต์พวกเขาคือกันอืมคือตัวนี้ตัวตายกับโลศาต์แบบที่ออกแมนแมนตัวนี้สะออกแบบติดหวานนั่นนี่โลศาต์พวกเขาคือกันเด้อสองสองสายผ่านโลศาต์พวกเขาคือกันตัวนี้จะออกแบบว่าเข้มข้นกว่านี่อันนี้เข้มข้นกว่ามันจะออกมันๆั่นโลาต์มันๆตัวนี้นะ มันมันอ๋ออันนี้เป็นพันแฮทแฮทซอดแฮทซอดแบบหมายถึงประสมพัน์เนาะอือผสมพัน,น,ม,นม้ันไแกิโลละเท่าไหรา่คะพันแฮแฮชสามสิบพัน 30, สามสิบพันกีบต่างแข็งทรงบอ อ๋อต่างแข็งส่งได้นะคะต่างแข็งเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์อะไรคะหาเก้าแปดสองเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดโอเคเนาะเอ่อแม่คะมม่คะชื่อปูนานะคะฝากฝากด้วยนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะแม่นะคะจะดีมากมากสนิทสอนท่านเหมีย Rabbi. อันนี้เป็นพันอะไรซอสซอสพันของของเบียดนามปกติของเวียดนามนี่นี่ทุกคนแล้วบางแบบก็เป็นไไซส์แบบอืมอร่อยเหมือนกันเลยค่ะมันมันมันจะมันมันแต่ว่ามันไม่มีรสหวานนะคะมันมันมันอร่อยอร่อยอร่อยอยู่ค่ะจะกินอันไหนดีเนี่ย อเนี้ยต้องายแต่เด็ดทำให้พวมาเดือนแปดเดือนเก้าเลยทันไรเพราะว่าปกติแบบปีนี้พุทธเป็นตัวใหม่แล้วแบบเจ๊ใหมเจ๊ใหมเข้าไปเลยแต่ขายให่เริ่มเริ่มขายตั้งแต่เดือนเดือนแปดเดือนเก้าเดือนเดือนแปดเดือนเก้าเริ่มเริ่มขายแล้วนะคะการเดือนหาคุมันมันจะเก่เริ่มเริ่มเกเดือนเริ่มเกล่เริ่มเอามาขายได้เดือนแปดเดือนเก้าย เป็นอะไรประมาณนี้ควรเนียนที่คมแล้วก็จางจเนียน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 เอาเนียน้หมคือเสียบอ่ะอ้าวไปอันนี้เลยค่ะตัวนี้อันโแกนเพราะว่าหอคือแล้วพอเจาและไข้อเจาคนมาหายเียอ๋อ อันนี้อันนี้อยู่อยู่อยู่สวนสวนตัวเองหรือว่าซื้อเขามาคะโอซื้อซื้อซื้อเหมือนกันนะคะน้องเขาน้องก็มีต้นมันเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันไม่มีเยอะไงคะมีต้นมันด้วยมาทนี่ผมจะมี เหนียกมากที่เราไม่ได้เลยเนาะงเสียก็ได้แต่น้องก็ใช้เสียเพราะว่าม้ามันอยากอะไรมามันอยากหายอยู่ค่อก็มาสามวันสามวันเนาะเจ้าทีมเนาะอร่อยค่ะอร่อยค่ะทุกคนอันนี้อันนี้ซื้อไปเนี่ยประมาณสามวันนะคะถึงจะได้กินนะคะ รวมค่ารวมค่าเสียหายเดี๋ยวจะกินต่อคันคนกันลงเลยให้จ้ลูกทัีบกนอะไรกันยนอันนี้น้องเขาเขาเขาไล่ให้า 30, ราคาสามสิบปันกีบนะคะทุกคน นี่หนูแคมอย,ยน้องเป็นแคมไห้พอใจดีมากเลยค่ะน้องค่ะใจดีมากอ่าสองโลก็หกสิบเนอะหกสิบพันหกสิบพันกีบาทก็ประมาณอันเก้าสิบบาทเนอะไม่ถึงร้อยบาทนะคะ Oh, my God.